ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาวุธแห่งซูเปอร์เอิร์ธ คุณนักวิทย์ครับ นี่ก็ใกล้จะ deadline แล้ว อาวุธยังไม่เสร็จอีกหรอครับ ชิบหายแล้ว เสร็จแค่ออกแบบยังไม่ได้ทดลองเลยเอาไงดี ช่างมัน นี่ครับเสร็จแล้ว ว้าวเดือนนี้คุณนักวิทย์วิจัยได้เร็วๆดีนะครับ แป๊บๆก็เสร็จแล้ว <laughs> แน่นอนอยู่แล้วครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนี่ช่วย feedback กลับมาด้วยนะครับ ได้เลยครับผม สวัสดีครับ ผมนายเอ Naam Som Mood เพราะไม่ได้ซื้อมาเผื่อไว้ และวันนี้ผมก็จะมารีวิว Warbond อันล่าสุดที่เพิ่งออกมาใหม่ Control Group หรือชื่อเรียกแบบไทยๆว่าตัวแปรควบคุม ผมบอกเลยว่าของโคตรดี อันนี้จัด tier list โดยประมาณ โดยใน Warbond นี้ผมก็จะมารีวิวว่าของไหนดียังไง ใช้แบบไหนและใช้ยากหรือไม่ โดยผมจะทำการรีวิวเรียงตามของในหน้า Warbond ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงอันสุดท้าย บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าในการรีวิวนี้จะรีวิวแค่ประโยชน์เท่านั้น จะไม่รีวิวในเรื่องของความสวยงามนะครับ พร้อมจะฟังรีวิวกันแล้วหรือยังครับเหล่านักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยทั้งหลาย มาที่ปืนแรก Variable ปืนหลัก Primary ที่หน้าตาละม้ายคล้ายกับ Maxim แค่ถอดฝาออก ถึงแม้ปืนนี้จะดูเหมือนใช้ยาก แต่จริงๆแล้วปืนนี้เนี่ยถือว่านิ่งพอสมควร recoil น้อย สวนทางกับหน้าตาของมัน ข้อเสียของปืนนี้มีนิดหน่อย คือหันช้าเท่ากับ Eruptor และเจาะแค่เกราะ light เท่านั้น ปืน Variable จะมีกระสุน 49 นัด และให้กระสุนมาทั้งหมด 7 แม็ก มี damage 85 มากกว่า Liberator นิดหน่อย damage Durable หรือ damage ต่ำสุดอยู่ที่ 20 ไฮไลท์ของปืนนี้จะอยู่ที่การปรับโหมด โดยเราสามารถปรับอัตราการลั่นของปืนได้ 3 ระดับ ถ้าปรับเป็นระดับสูงสุดจะเท่ากับ Stalwart เวอร์ชันยิงช้า นอกจากปรับอัตราลั่นได้แล้ว ยังสามารถปรับโหมดของปืนได้อีกด้วย โหมด auto จะเป็นโหมดยิงทีละนัด ยิงไปเรื่อยๆ ตามอัตราลั่นของกระสุนที่เราปรับ เหมาะสำหรับใช้ยิงตัวเล็ก โหมด volley จะเป็นโหมดที่ผมเรียกว่าโหมด shotgun เพราะมันจะยิงออกมา 7 นัดพร้อมกัน recoil ก็ถือว่าเด้งแรงพอตัว ในเรื่องของกระสุนที่ออกมาถือว่าเกาะกลุ่มกันดีมาก โดยโหมดนี้จะเหมาะใช้ยิงกับตัวกลาง หรือใช้ยิงในระยะไกลก็ได้ โหมดสุดท้าย โหมดที่ตึงที่สุดของปืนนี้ โหมด Total โหมดนี้จะทำให้ปืนเนี่ยยิงกระสุนทั้งหมดออกมา ถ้ามี 49 นัดก็ออกมาทั้ง 49 นัด ยิงใส่แมลงทีกลายเป็นสมูทตี้ ยิง Flame Mob ตายได้ใน 2 นัด ยิงใส่ตูด Bile Titan แตกได้ในนัดเดียว รวมถึงหัว Impaler และหลังฮักทำให้ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่มี DPS สูงสุดในเกม แต่การที่โหมดนี้จะมี DPS สูงสุดในเกมได้เนี่ยก็ต้องแลกกับอะไรนิดหน่อย นั่นก็คือแรงถีบ recoil ที่สูงแบบมหาศาลอะเหมือนมีคนมาถีบคุณจริงๆอะล้มทั้งยืนได้ วิธีการเดียวที่จะไม่ล้มจากการยิงได้นั่นก็คือการนอนยิง ต้องนอนยิงเราถึงจะไม่ล้ม ถึงแม้โหมด Total จะมี recoil ที่เยอะจนเป็นข้อเสีย แต่เราก็สามารถหาประโยชน์จากแรงถีบนี้ได้ คุณรู้หรือเปล่าว่าเราสามารถกระโดดด้วยปืนนี้ได้นะ เราสามารถใช้แรงถีบของปืนนี้ในการกระโดดขึ้นที่สูงได้ โดยการเล็งพื้นแล้วก็ยิง ขึ้นสูงไปได้มากเท่าไหร่แต่ก็ขึ้นได้ระดับหนึ่ง สามารถหนีจากการไล่ล่าของฝูงแมลงและซอมบี้ได้ และคุณรู้หรือเปล่าว่าเราเนี่ยสามารถ cancel การกระเด็นได้ ด้วยการกระโดดไปด้านหน้า แล้วยิง ถ้าเรากระโดดแล้วยิงจะทำให้ตัวเราเนี่ยลอยอยู่บนฟ้านิ่งๆแทนก็ตลกดี ในทางกลับกันถ้าเรากระโดดไปทางหนึ่งแล้วยิงไปอีกทางหนึ่งจะเป็นการ boost ให้ตัวเราเนี่ยกระเด็นไปไกลโคตรๆแทน โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าปืนนี้ดีอยู่นะ แต่ติดตรงที่ว่าเจาะเกราะ light แล้วก็หันช้า ซึ่งการหันช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วในเกมนี้ และถ้าเอาการหันช้าบวกกับการเจาะเกราะ light แล้วเนี่ย ปืนนี้จะไม่เหมาะมากๆในดาว bot ที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงในการเล่น และเกราะศัตรูที่เป็นเจาะเกราะกลางซะส่วนมาก ส่วนดาวแมลงก็เล่นง่าย ดาวหมึกพอได้อยู่ โดยรวมแล้วผมก็ให้ปืนนี้อยู่ที่ A Strategem อันใหม่ Epoch ปืนพลาสมาอันแรกที่สามารถใช้ยิงตัวใหญ่ได้ มีกระสุน 3 นัดต่อแม็ก และมีกระสุนทั้งหมด 4 แม็ก หลักการทำงานของมันจะคล้ายๆกับ Railgun คือชาร์จยิง ยิ่งชาร์จเยอะ damage ก็ยิ่งเยอะ แต่ถ้าชาร์จนานเกินก็เตรียมตัวปืนแตกได้เลย ปกติปืนอื่นๆจะมี damage กระสุนเยอะ แต่ damage ระเบิดน้อย ปืน Epoch จะมี damage กระสุนและ damage ระเบิดเท่ากัน นั่นก็คือ 800 ถ้าชาร์จเต็ม damage จะมากกว่าคอมมานโดนิดหน่อย อีกอย่างถึงแม้ปืนนี้จะเขียนว่าเจาะเกราะแค่ heavy แต่ถ้าปืนนี้ชาร์จเต็มเมื่อไหร่ จะเปลี่ยนการเจาะเกราะเป็น anti-tank ทันที สามารถกำจัดตัวใหญ่ได้ภายใน 2 นัด เป็ดม็อบก็ 2-3 นัด Factory Strider ก็ประมาณ 3-6 นัด แล้วแต่ความแม่น ส่วน trick ในการยิงแบบชาร์จเต็มจะมี 2 trick ที่ผมแนะนำ trick แรกใช้ตาดู สังเกตตรงที่ crosshair ที่หดตัวลง ถ้ามันขยายตัวเมื่อไหร่ก็ให้ปล่อยมือยิงได้เลย trick ที่ 2 ใช้หูฟัง หลังจากที่ชาร์จเสร็จแล้วจะมีเสียงวิดวิดวิดก็ให้ปล่อยได้เลย แต่ trick ทั้งสองนี้จะยากนิดนึงตรงที่ว่าถ้าปล่อยมือยิงไวเกินไปจะเป็นเวอร์ชันชาร์จไปเต็มแทน ต้องค้างไว้อีกนิดนึงแล้วค่อยปล่อย trick ที่ผมแนะนำก็มีแค่นี้แหละ ส่วนข้อเสีย ปืนนี้ไม่มี damage ระเบิดทำให้ไม่สามารถปิดหลุมหรือยานได้ แม้กระทั่งการปิดคอนเทนเนอร์ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ยังยิงบ้าน bot ได้อยู่นะ อย่างที่ 2 กระสุนย้อย คล้ายๆกับ Punisher Plasma ทำให้ยิงแบบไกลๆอาจจะพลาดเป้านิดนึง ข้อเสียสุดท้ายคือต้องนั่ง reload อันนี้ผมไม่ได้อะไรอยู่ละ แต่คนอื่นอาจจะไม่ชอบ ผมเลยบอกไว้ก่อน ข้อเสียก็มีประมาณนี้อ้ออันนี้ไม่รู้เป็น bug หรือเปล่า แต่บางครั้งเวลายิงกระสุนจะไม่ตรงเป้า ก็รอดูว่าเขาจะแก้ bug นี้ตอนไหน ในความคิดของผม ผมชอบปืนนี้อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะใช้ยากก็ตาม stat โดยรวมของมันจะคล้ายๆกับปืนคอมมานโดที่พกพาไปไหนมาไหนได้ แต่บวกความตื่นเต้นเร้าใจที่ปืนจะระเบิดเพิ่มไปด้วย ตอนที่ผมไปเห็นข้อมูล damage ระเบิดนี่ว้าวซ่ามากเลยนะ ไม่นึกว่า damage ระเบิดจะเยอะขนาดนั้นนะเพราะปืนอื่น damage ระเบิดนี่น้อยมาก แต่ถึงแม้ damage ระเบิดจะเยอะก็จริง รัศมีนี่ถือว่าเล็กมาก อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ในเรื่องนี้ แต่โดยรวมแล้วผมให้อยู่ที่ B ถ้าเขาแก้ปืนยิงเบี้ยวได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นไป A คุณเคยคิดหรือเปล่าว่าช่วงสุดท้ายในชีวิตของคุณ คุณ จะทำอะไร ถ้าคุณยังไม่คิดอีกก็ไปคิดได้แล้วนะ เพราะ Passive ชุดใหม่ Adreno-Defibrillator จะทำการชุบชีวิตของคุณหลังจากที่คุณได้ตายไปแล้ว ก็ถ้าแขนขาคุณยังไม่ขาดนะ แต่การมีชีวิตอยู่ของคุณก็อยู่ได้ไม่นาน หลังจากที่คุณฟื้นขึ้นมาแล้ว เลือดของคุณจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ทำได้แค่ปัก stim ยื้อเวลา ชุดนี้เพิ่มเวลา stim ให้อีก2วิ แต่ยาก็มีจำกัด ก่อนที่ยาจะหมดและสิ้นชีวิตไป ในช่วงเวลาสุดท้ายของคุณ คุณจะทำอะไร คุณจะสาดกระสุนทุกนัดที่มีปาระเบิดทุกลูกที่พกมา หรือล่อศัตรูทุกตัวให้มาหา พร้อมกับแหงนหน้าขึ้นฟ้าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต พิเศษสำหรับ500คนแรกเราได้ใส่ระบบกันไฟฟ้าไปด้วย โดยส่วนตัวแล้วชุดนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่ชุบมาแล้วเนี่ยเราจะวิ่งไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ชอบมากๆ ส่วนเกณฑ์ในการโดนชุบเนี่ยจะอยู่ที่ว่าแขนขาคุณขาดหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วก็ damage ที่ได้รับ คล้ายๆกับชุดกันตาย 50% แต่ชุดกันตายจะขึ้นอยู่กับดวงอย่างเดียว ส่วนชุดใหม่นี่ถ้าเราโดน damage เยอะๆแบบ500กิโลกรัมอะไรเงี้ยตายแน่นอน 100% ข้อดีของชุดนี้มีอยู่อย่างหนึ่งคือขยายระยะเวลา stim ซึ่งผมมองว่ามัน S tier อยู่นะ ส่วนกันไฟฟ้า 50% ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ ถ้าจะเอาเซตไฟฟ้าไปก็ใส่ชุดกันไฟฟ้าเพียวๆเลยก็ได้ ชุดนี้ไม่ได้กันเยอะมาก แต่กันไฟฟ้า 50% นี่เอาไปใช้ในดาวหมึกพอได้อยู่ โดยรวมแล้วเนี่ยผมให้ B ให้คะแนนไปละ เดี๋ยวเรามาพูดถึงบั๊กเกี่ยวกับชุดนี้บ้างดีกว่า ถ้าคุณเข้าโหมดชุบชีวิต Second Chance หรือ Last Win หรือ Second Win อะไรก็คือตายแล้วเกิดมาใหม่เยอะๆเนี่ย เกมของคุณเนี่ยเสียงจะแตกขึ้นเรื่อยๆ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 จนกว่าคุณจะรีเกมอะมันถึงจะหาย ผมเข้าใจแล้วว่าเขาจะให้ emote ปิดหูมาทำไม บั๊กที่ 2 จะเป็นบั๊กเดียวที่จะหยุดการเลือดออกหลังจากที่โดนชุบมาได้ นั่นก็คือการเข้าหุ่น ในหุ่นนั้นก็คือคุณจะอยู่ได้ยาวๆเลยจนกว่าหุ่นจะพังหรือคุณจะออกมาจากหุ่น โคตรจะ Warhammer เลย Laser Sentry เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยบ่นๆกับปืน laser cannon ว่าแบบถ้าเอาปืนนี้ไปติด sentry นี่น่าจะดีนะ สรุปเอามาติดจริงคำถามคือมันดีไหม ก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ โดย Laser Sentry จะเป็นป้อมที่เจาะเกราะ Heavy ได้ damage เท่ากับ laser cannon เลย สามารถทำให้ศัตรูติดไฟได้ หลังจากที่ยิงศัตรูจนติดไฟแล้ว ป้อมเลเซอร์ก็จะหาเป้าหมายใหม่ โดยป้อมเลเซอร์ก็จะเหมือนกับปืนเลเซอร์เลย คือยิงได้ไม่จำกัด และอาวุธร้อนได้ อาวุธเลเซอร์เนี่ยถ้าร้อนมันยังพอเป็นกระสุนได้อยู่ แต่ป้อมเลเซอร์เป็นกระสุนเองไม่ได้ ดังนั้นมันก็จะยิงต่อเนื่องจนกว่าป้อมมันจะติดไฟแล้วระเบิดเอง เทคโนโลยี Super Earth และนั่นก็ทำให้ป้อมเลเซอร์เนี่ยเป็นป้อมที่มีอายุสั้นที่สุดในหมู่ป้อมทั้งหมด อายุสั้นเท่ากับป้อมไฟซะด้วยซ้ำอะ แถมยังมี cooldown ที่เท่ากับป้อมปกติประมาณ 2 นาที นอกจากใช้ได้น้อยแล้วเนี่ยยังต้องคอยนานอีกด้วย โดยรวมแล้วป้อมเลเซอร์จะไม่เหมาะในด่านระดับสูงที่มีศัตรูเยอะ ถ้าคุณจะพามาเล่นคุณก็ต้องยิงช่วยป้อมด้วยเพื่อลดจำนวนศัตรู ป้อมจะได้มีเวลา cooldown ยืดเวลาการใช้งาน โดยรวมแล้วผมให้ 4 แต่ถ้าเกิดมีอัปเดตใหม่ที่ไม่ทำให้ป้อมระเบิดได้เนี่ยแบบหยุดยิงเพื่อให้หายร้อนอะไรอย่างงี้ ผมก็คงย้ายจาก C ไปอยู่ A Warp Pack หรือกระเป๋าวาร์ปผมบอกได้เลยว่าไอเนี้ยเป็นของที่ดีที่สุดในเกมนี้ละ เป็นของที่เจ๋งที่สุดในเกมนี้ละ ข้อมูล Warp Pack จะทำการวาร์ปตัวเราไปในทิศทางที่เราเดิน ถ้าเราไม่เดินจะวาร์ปไปตามที่เรามองแทน โดยการวาร์ปจะวาร์ปไประยะ 15 เมตร วาร์ปข้ามกำแพงเมืองได้ วาร์ปทำลายตู้คอนเทนเนอร์ได้ และวาร์ปเข้าบังเกอร์ได้ เราสามารถเก็บของและหลบศัตรูในนั้นได้ด้วย อาจจะมีศัตรูหลุดเข้ามาบ้านนิดนึงแต่ปลอดภัยแน่นอน อ้อตอนออกมาก็ระวังโฟกลิฟต์นิดนึง กลับเข้าเรื่อง Warp Pack เราสามารถแยกสถานะการวาร์ปได้ตามสีที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งมี 3 สี สีม่วง วาร์ปได้แบบปลอดภัย สีส้ม วาร์ปได้แต่จะมีการสุ่มเจ็บอะไรเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราวาร์ปตอนที่วงกลมเป็นสีส้ม ส่วนมากจะเจ็บนิดหน่อย ถ้าโชคดีก็แขนขาหัก ถ้าโชคดีสุดๆเนี่ยก็ตัวติดไฟ ไม่แน่ใจว่าวาร์ปลงไปนรกแล้วก็ขึ้นมาแล้วไงทำไมตัวมันถึงติดไฟได้ สีสุดท้ายคือสีแดง สีแดงการันตีเลยว่ากระเป๋าวาร์ปเนี่ยจะระเบิดหายไปพร้อมกับตัวเรา ชุดกันตาย 50%ก็ไม่ช่วยนะ สั้นๆ คือวาร์ปได้ 2 ทีแล้วรอ cooldown cooldown ของกระเป๋าวาร์ปนี่ก็ถือว่าสั้นมาก ถ้าใช้แค่ตอนสีม่วงอย่างเดียวก็รอประมาณ 5 วิ เทียบกับ jump pack ที่บินได้ไกลแต่มี cooldown ที่นาน กระเป๋าวาร์ปจะสามารถใช้ได้หลากหลายกว่า เพราะใช้ได้บ่อยกว่า แต่ถึงอย่างนั้นกระเป๋าวาร์ปก็มีข้อจำกัดที่แพ้ jump pack อยู่ นั่นก็คือขึ้นที่สูงยาก โดยระยะที่สูงที่สุดที่ขึ้นได้ คือระยะที่เลยหัวตัวเรานิดหน่อย ถึงจะขึ้นได้ ข้อจำกัดการวาร์ปขึ้นก็คือ ต้องให้ระยะ 15 เมตร อยู่ตรงที่ที่เราจะขึ้นด้วย ถ้าด้านหลังเป็นที่ว่าง เราจะวาร์ปไปอยู่ที่ด้านหลังแทน อีกอย่างต้องเป็นที่ที่เราสามารถวาง Strategem สีฟ้าได้ อันนี้เฉพาะการวาร์ปขึ้นนะ ถ้าวาร์ปแนวราบก็วาร์ปไปได้เลย ตอนวาร์ปลงถ้าพื้นสูงเกินไปเนี่ยวาร์ปลงไม่ได้นะ มันจะวาร์ปไปด้านหน้าแทน นอกจากการวาร์ปเพื่อหนีแล้ว เรายังสามารถวาร์ปเพื่อโจมตีได้อีกด้วย โดยการวาร์ปใส่ศัตรูจะสามารถวาร์ปใส่พวกตัวเล็กและกลางได้ แต่ศัตรูที่สามารถล็อกเป้ากับ spear ได้ ผมไม่แนะนำให้วาร์ปเพราะเราจะตายไปด้วย ในดาวแมลงก็จะเป็น Alpha Commander แล้วก็น้องอ้วกเหลืองอ้วกเขียว ดาวบอดจะเป็นสองขา ส่วนดาวหมึกจะเป็น Flesh Mob พวกนี้เนี่ยจะเป็นขั้นต่ำสุดที่วาร์ปไม่ได้ ส่วนพวก Devastator Overseer Hive Guard พวกนี้วาร์ปเข้าไปได้เลย ถ้าเป็นพวกตัวใหญ่ๆ เราสามารถวาร์ปหลบได้ หรือจะวาร์ปไปจุดอ่อนที่ด้านหลังก็ได้ บอกเลยว่าโคตรเท่อารมณ์แบบเจ้าได้ตายไปแล้ว เท่จัด และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมจัดให้ Warp Pack เนี่ยอยู่ S tier โคตรดี โคตรสนุก Arc Grenade ระเบิดไฟฟ้าที่มี stat ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แต่พอเอาไปใช้จริงถือว่าโอเคนะ โดยหลักการทำงานของมัน หลังจากที่เราขว้างระเบิดออกไปแล้ว จะมีเวลาชนวน3วิแล้วช็อตศัตรู แต่ไม่ได้ช็อตแค่ทีเดียว เพราะช็อตถึง5ที ช็อตทีหนึ่งกระโดดทีหนึ่งช็อตทีหนึ่งกระโดดทีหนึ่งสามารถใช้คุมพื้นที่ได้ ซึ่งถ้ามันมีแค่นี้ระเบิดไฟฟ้าก็ดีอยู่แหละ แต่มันมีมากกว่านั้นไง สิ่งที่ทำให้ระเบิดนี้ไม่ดี นั่นก็คือไฟฟ้าที่ช็อตโดนบ้างไม่โดนบ้าง ขนาดมีอยู่ไม่กี่ตัวยังช็อตไม่โดน อีกทั้งระเบิดที่เด้งไปเด้งมาไม่อยู่กับที่ บางทีก็เด้งออกจากจุดที่เราอยากให้มันอยู่ทำให้ระเบิดนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างยาก และด้วยความที่ระเบิดนี้มีแต่ damage ไฟฟ้าทำให้ปิดหลุมและบ้านไม่ได้ แต่โดยรวมแล้วผมให้ระเบิดนี้อยู่ที่ B ถ้าปรับการช็อตให้ random น้อยลงกว่านี้ผมคงให้ A จะเห็นได้ว่าของใน Warbond นี้มีแต่ของดีและของที่ดูมีอนาคตอยู่หลายอย่างที่ต้องปรับแก้ สมกับคอนเซปต์ของ Warbond ที่เป็นของที่พัฒนายังไม่เสร็จ แต่ต้องเอาออกมาใช้ก่อน เหมือนเราเป็นหนูทดลองไปพลางๆระหว่างการพัฒนา ถ้าถามว่าควรซื้อ Warbond นี้ดีไหม บอกได้เลยว่าซื้อเก็บไปเลย เพราะ Warbond นี้สนุกมาก โดยเฉพาะ Warp Pack อะที่นอกจากจะสนุกและดีแล้ว ยังทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์ม super credit ได้ไวแบบ 2 เท่า คุณลองนึกดูตอนที่ไปฟาร์มกัน4คน แล้วแต่ละคนแยกกันไปสี่ทิศทาง โดยที่ไม่ต้องพาอีกคนมาเปิดบังเกอร์ บอกเลยว่าฟาร์มเสร็จได้ภายใน3นาที Warp Pack นี่โคตรดีเลย แต่คุณรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่าคือคนที่กด join member เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ผม ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ อันนี้ขอบคุณมากเลย <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่คลิปหน้ามีแน่นอน เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวเฮ้ย ได้อกอ่ะ
เรียบร้อยติดเหี้ยเต็มตัวเหี้ย
เค Let's fucking go.